สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานย่อยของวิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรปราการช.เทคนะครับ ของช่างไฟฟ้าครับ ชื่อโครงงานว่าระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับ มีสมาชิกประกอบไปด้วย 1 นายบดินทร์สิงห์เรืองนะครับ ปวส 2/3ครับ 2 นางสาวกัญญารัตน์ศรีธรรมานะครับ ระดับชั้น ปวส 1/3นะครับ 3 นายปริญญาวิเศษโวหารนะครับ ระดับชั้น ปวส 1/3นะครับ อุปกรณ์ก็ประกอบไปด้วย ตู้ control นะครับ หรือระบบนะครับ แล้วก็ ตัววัดความชื้นนะครับ แล้วก็ปั๊มนะครับ การทำงานของมันก็คือ เมื่อตัวตรวจจับความชื้นนะครับ ตรวจจับได้ ถึงความชื้นนะครับ ระบบจะสั่งตัดอัตโนมัตินะครับ แล้วเมื่อจับความชื้นไม่ได้ ระบบจะทำการ เติมน้ำอัตโนมัตินะครับ เรามาลองดูกันนะครับว่าการทำงานมันเป็นยังไงนะครับ สมมุติว่าเสียบตัวความชื้นไว้ในดินของต้นไม้กระถางต้นไม้นะครับ ระบบจะไม่จ่ายน้ำนะครับ เพราะว่าตรวจจับเจอความชื้น ลองออนดูเลยครับ เนี่ยครับ น้ำจะไม่ไหลนะครับ เมื่อตรวจจับเจอความชื้น เมื่อใดที่ดินแห้งหรือว่าตรวจจับไม่เจอความชื้น ระบบจะทำการจ่ายน้ำอัตโนมัตินะครับ เนี่ยครับ แต่ถ้าเมื่อใดตรวจจับเจอความชื้น ระบบก็จะตัดน้ำอัตโนมัตินะครับ น้ำก็จะหยุดไหลอัตโนมัตินะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ